สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้อยู่กับมิวเช่นเคยนะคะ คุณผู้ชม มิวพาทุกท่านมาชมคอนโดมิเนียมในโซนนนทบุรีกันบ้างค่ะ กับโครงการที่มีชื่อว่าลุมพินีวิลล์ นครอินทร์-ริเวอร์วิวค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าอยู่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าสามารถเดินทางได้สะดวกสบายค่ะ เพราะว่าตัวโครงการตั้งอยู่บนถนนใหญ่นั่นก็คือถนนนครอินทร์นั่นเองค่ะ และยังอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงค่ะ กับสถานีแยกติวานนท์อีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ภายในโครงการยังร่มรื่นน่าอยู่นะคะ มีการปลูกต้นไม้ตลอดโครงการค่ะ และก็ระหว่างตึกนะคะ ก็มีการปลูกต้นไม้พร้อมกับทำเป็นพื้นที่พักผ่อนเป็นสวนหย่อม ให้ลูกบ้านสามารถใช้เป็นพื้นที่นั่งพักผ่อนและก็ออกกำลังกายได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในโครงการก็ยังมีทั้งมินิมาร์ทร้านค้า ร้านอาหารค่ะ รวมถึงมีทั้งฟิตเนสและสระว่ายน้ำและซาวน่าให้ลูกบ้านได้ใช้บริการด้วยสำหรับเด็กๆนะคะ เขาก็มีห้องพิเศษค่ะ เป็นห้องสำหรับเด็กเล็กนะคะ แล้วก็มีพื้นที่สวนหย่อมค่ะ ที่มีเครื่องเล่นสำหรับน้องๆอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีทั้งห้องสมุดนะคะ แล้วก็มีห้องสำหรับจัดเก็บในเรื่องของเอกสาร mailbox ต่างๆด้วยค่ะ ภายในโครงการมีระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดเลยค่ะ เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด มีเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าออกอาคารและเข้าออกลิฟต์ที่ชั้นต่างๆ ด้วยระบบคีย์การ์ดเช่นเดียวกันค่ะ รอบๆโครงการค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าทั้ง Big C Lotus และก็ Esplanade ค่ะ มีสถานที่ราชการนะคะ อย่างเช่นศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรี กระทรวงสาธารณสุขค่ะ และก็ยังมีโรงพยาบาลใกล้ๆนะคะ ทั้งโรงพยาบาลทรวงอก และก็โรงพยาบาลนนทเวชด้วยนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้มิวอยากให้ทุกท่านตามมิวขึ้นไปชมบนตัวห้องไปกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าห้องที่มิวพามาชมแล้วค่ะ ห้องนี้เลขที่ เก้าสิบสี่ทับเจ็ดเจ็ดศูนย์ ค่ะ อยู่ที่อาคาร B ชั้น ยี่สิบหก ของอาคารนะคะ เดี๋ยวตามมิวเข้าไปชมในตัวห้องกันเลยดีกว่าค่ะ คอนโดมิเนียมห้องนี้มี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ และก็ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด ยี่สิบหกจุดศูนย์เจ็ด ตารางเมตร เดินเข้ามาค่ะ เราจะเจอกับโซนของห้องรับแขกนะคะ หรือว่าห้องนั่งเล่นนั่นเองค่ะ ซึ่งท่านสามารถตกแต่งได้ตามไลฟ์สไตล์ของท่านเลยนะคะ มุมหนึ่งจะวางชั้นวางทีวี แล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะคะ ก็ได้ และอีกมุมหนึ่งค่ะ ก็สามารถวางโซฟา จะเป็นโซฟารูปตัว L ก็ได้ หรือว่าเป็นโซฟาเบดก็ได้ค่ะ ถัดจากห้องนั่งเล่นเดินลึกเข้ามาจะเป็นห้องนอนค่ะ ซึ่งจะมีประตูบานสไลด์นะคะ กั้นพื้นที่อย่างเป็นสัดส่วน ห้องนี้ท่านสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้ค่ะ มีการ built-in ตู้เสื้อผ้าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อีกมุมนึงจะวางเป็นโต๊ะทำงานเล็กๆก็ได้ หรือว่าจะวางเป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ค่ะ และที่ห้องนี้ยังมีหน้าต่างบานสไลด์ค่ะ ที่สามารถเปิดรับลมและแสงแดดจากธรรมชาติได้ วิวห้องนี้สวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ที่ชั้น ยี่สิบหก ของอาคารค่ะ เดินลึกเข้ามาในตัวห้องจะเป็นพื้นที่ห้องครัวค่ะ ซึ่งมีการ built-in ส่วน top ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีทั้งซิงค์ล้างจาน และก็พื้นที่สำหรับวางอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า มีตู้สำหรับจัดเก็บจานชาม และก็อุปกรณ์เครื่องครัวค่ะ อีกด้านหนึ่งก็สามารถวางเป็นตู้เย็น และก็อีกมุมหนึ่งก็สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด สอง ที่นั่งได้ค่ะ คอนโดมิเนียมห้องนี้มีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน ทั้งอ่างล้างหน้า ชักโครก และก็มีการแยกทำเป็นห้องอาบน้ำไว้ สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ ด้านหลังของตัวห้องก็จะเป็นพื้นที่ของระเบียงนะคะ ซึ่งระเบียงห้องนี้กว้างมากๆเลยค่ะ ท่านสามารถใช้เป็นพื้นที่ซักล้าง วางเครื่องซักผ้าใหญ่ๆได้สบาย แล้วก็มีราวสำหรับตากผ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดลุมพินีวิลล์ นครอินทร์-ริเวอร์วิว เริ่มต้นที่บริเวณแยกแคราย จากนั้นขับตรงไปถนนติวานนท์ สามจุดเจ็ด กิโลเมตร แล้วกลับรถ ขับต่อไปอีก หกร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
ท่านใดที่สนใจคอนโดมิเนียมห้องนี้นะคะ ที่สามารถเดินทางได้สะดวกสบาย แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแล้ว แล้วก็สามารถติดต่อกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขาย เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หรือว่าจะนัดกันมาดูสถานที่จริง เพื่อง่ายต่อการตัดสินใจก็ได้นะคะ สามารถติดต่อได้ทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมให้บริการที่สำคัญค่ะ ยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ นอกจากโครงการนี้เราก็มีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม บ้านแฝด อาคารพาณิชย์ หรือว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมแบบนี้ค่ะ แต่ว่า อี พี นี้เวลาของมิวหมดลงแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ